เพื่อนๆทราบกันไหมครับว่าสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไม่ได้ทำให้ทุกคนจนลงครับ แต่มีคนบางกลุ่มรวยขึ้นแบบเงียบๆ หนึ่งในนั้นคือ J P. Morgan ครับ เขาไม่ใช่นายพล แต่คือนายธนาคารสงครามครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งรัฐบาลอังกฤษฝรั่งเศสต้องซื้ออาวุธและเสบียงจากสหรัฐอเมริกาครับ พวกเขาไม่มีเงินจ่ายก็จะต้องไปยืมเงินมาถูกไหมครับ แล้วคำถามคือใครล่ะที่เป็นคนปล่อยเงินกู้เหล่านั้น J P. Morgan เป็นตัวการกู้เงินให้กับพันธมิตรครับ พวกเขาสามารถจัดหาเงินกู้มากกว่า สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ วงเล็บในสมัยนั้นนะครับ เขาได้คอมมิชชั่น ดอกเบี้ยที่ J P. Morgan ได้รับเนี่ยมูลค่ามหาศาลมากครับ บางคนถึงกับเรียก J P. Morgan ว่าพ่อค้าสงครามที่รวยจากเลือดของคนอื่นครับ ในทุกสงครามมีผู้ถือบัญชีเงินกู้อยู่นะครับ ยิ่งสงครามใหญ่ขนาดไหนก็เป็นเกมของการเงินมากขนาดนั้นนะครับ ช่วยพิมพ์คอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับว่าถ้าเพื่อนๆเกิดในยุคนั้น เพื่อนๆจะเลือกเป็นทหารในสนามรบ หรือจะเป็นนายธนาคารที่ปล่อยเงินกู้ในสงครามครับ ฝากกดติดตามผมเอาไว้หน่อยนะครับ แล้วตอนหน้าเราจะมาดูตำนานของ Rothschild and Waterloo ข่าวไวเพียงแค่หนึ่งวัน สามารถทำให้คนของตระกูลตระกูลหนึ่งรวยล้นโลกได้เลยนะครับ